สุสานคนลองดี ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีสุสานเก่าที่ชาวบ้านต่างเลี่ยงไม่เข้าไปใกล้ เพราะมีข่าวเล่าว่า ถ้าใครลองดี ลบหลู่ หรือนำของจากสุสานไป จะได้รับผลกรรมหนัก วันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นชายสามคน ชื่อโอม หมู และตั้ม ท้าทายความเชื่อ บอกกันว่า ลองดูซิว่าผีมีจริงไหม พวกเขาลอบเข้าไปสุสานตอนกลางคืน ในมือแต่ละคนถือแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่จะเขียนชื่อคนตายและขูดคาถาใส่เพื่อแกล้งผี ตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนไม่มีอะไร แต่พอพวกเขาขูดคำสาปลงบนหลุมศพ แสงไฟฉายก็สว่างวูบวาบ และเสียงหัวเราะเย็นเยียบก้องขึ้นในความมืด ทันใดนั้น ทุกคนรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเย็นเฉียบล้อมรอบตัว เสียงกระซิบลอยมาเบาๆ คนลองดี คนลองดี ต้องชดใช้ โอมรู้สึกเหมือนมีมือเย็นจับข้อเท้า หายใจติดขัด หมูก็เห็นเงาดำสูงใหญ่เดินเข้ามาใกล้ จนแทบจะจับได้ ตั้มวิ่งหนีจนสะดุดล้ม รู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งจับแขนเอาไว้แน่น พวกเขาหนีตายออกมาจากสุสาน แต่หลังจากคืนนั้น ทุกคืน พวกเขาโดนหลอกหลอนด้วยเสียงหัวเราะแหบพร่า ภาพเงาคนยืนอยู่ริมเตง และรอยลายมือเย็นๆที่ปรากฏตามร่างกาย สุดท้าย พวกเขาต้องไปแก้บนที่วัดใหญ่ในหมู่บ้าน และสาบานว่าจะไม่ลองดีในสิ่งที่ไม่ควรอีกเด็ดขาด